ไดสตาร์ทเนี่ยเมื่อโดนน้ำท่วมหนึ่งสนิมมันกิน สนิมมันกิน ถอดออกมานะถอดออกมาทำความสะอาดหมุนดูก่อนนะครับถ้ามันยังหมุนได้ ใช้ได้แต่ถ้ามันหมุนไม่ได้มันติดที่ไหนฮะติดพวกลูกปืน ระบบสตาร์ทเป็นหัวใจสำคัญและระบบนี้นะครับใครที่เอารถไปซ่อม ถ้าหากว่าซ่อมมาบางทีเนี่ย บางทีสตาร์ทไม่ติด บางครั้งนี่คือรถที่มันโดนน้ำท่วมนะอาจสตาร์ทไม่ติดขั้วต่อครับขั้วต่อมันเป็นสนิมบางครั้งนะเราเป่าเป่าไปเนี่ยบางทีเราไม่ได้ถอดออกมาขัดเนี่ยมันก็ถือว่า เมื่อใช้ไประยะหนึ่งอ่ะบางทีมันจะมีข้อขัดข้องอันนี้เราต้องทำใจต้องรู้สภาพว่าหลังจากที่เรา เป่าทำความสะอาดไม่ได้ขัดไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ไดสตาร์ทนี่ถ้าหากว่ามันเสียหายจริงๆซ่อมไม่คุ้ม ผมแนะนำให้ซื้อของเก่า ของใหม่